ย้อนชีวิตต่ายมนัสนันท์อดีตนักแสดงก็จากไปอย่างสงบค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดเศร้าของวงการบันเทิงและแฟนคลับเลยนะคะสำหรับต่ายมนัสนันท์อดีตดาราตัวประกอบภาพยนตร์และนักแสดง MV ได้เสียชีวิตลงแล้ววันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมที่บ้านพักจังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งต่ายมนัสนันท์ปานดีนั้นนะคะก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดชลบุรีเป็นเด็กหน้าตาดีคนหนึ่งนะคะที่เส้นทางชีวิตในช่วงแรกๆนั้นนะคะก็เหมือนจะไปได้สวยเลยซึ่งหลังจากเรียนจบก็ได้รับโอกาสในการแสดงภาพยนตร์ดังหลายเรื่องเลยค่ะเช่นแสบสนิทศิษย์สายนาและโกยเธอโยมและมิวสิกวิดีโอเพลงมือที่3โดยไม่ได้ตั้งใจของศิลปินวิว นอกจากนี้นะคะก็ยังมีงานเดินสายร้องเพลงตามสถานบันเทิงต่างๆในกรุงเทพมีรายได้หลายแสนบาทต่อเดือนเลยค่ะแต่แล้วชีวิตก็กลับพลิกผันจากดาวรุ่งสู่ดาวร่วงค่ะโดยสาเหตุมาจากคบเพื่อนที่ไม่ดีชักจูงกันไปทำในสิ่งที่ไม่ดีและหลงระเริงไม่ยับยั้งชั่งใจตัวเองจนต่ายต้องติดคดียาเสพติดมาแล้วถึง2ครั้งทำให้เงินเก็บที่มีหมดไปอย่างรวดเร็วแถมยังเคราะห์ร้ายประสบอุบัติเหตุถูกรถชนจนทำให้มีอาการหลงๆลืมๆพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยแถมแฟนหนุ่มนักร้องชื่อดังที่คบกันก็ได้เสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุค่ะ นับแต่นั้นมานะคะเธอก็กลายเป็นผู้หญิงมีปัญหาด้านสุขภาพจิตกลับมาที่จังหวัดชลบุรีอาศัยอยู่ที่จุดพักจักรยานรับจ้างบริเวณสุสานสว่างประทีปธรรมสถานเดินขอเงินจากประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาอยู่ริมถนนเพื่อนำเงินไปซื้อข้าวกินประทังชีวิตและก่อคดีลักเล็กขโมยน้อยหลายครั้งเลยค่ะเคยถูกจับกุมข้อหาลักทรัพย์ในตลาดนัดกลางเมืองศรีราชาและก่อเหตุลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือรวมถึงทรัพย์สินของชาวบ้านจนกลายเป็นข่าวดังในช่วงปีพ.ศ. 2561 ที่ผ่านมาค่ะ และล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมก็ปรากฏข่าวของต่ายมนัสนันท์อีกครั้งหนึ่งค่ะเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตนอนตายปริศนาภายในบ้านหลังหนึ่งในชุมชนวัดเขาแตงอ่อนหมู่ 1 ตำบลสุรศักดิ์จึงรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางสาวมนัสนันท์ปานดีหรือต่ายอายุ 33 ปีค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ